สวัสดีครับบ่าวม่อนคนบ้านโคกวันนี้นำเสนอคลิปดีๆให้คุณผู้ฟังได้ติดตามเช่นเคยได้ชมอย่างตื่นเต้นเร้าใจกันต่อไป <laughs> ตามวิถีทำมาหากินชีวิตบ่าวม่อนคนบ้านโคกครับวันนี้มีโอกาสได้พาพี่น้องมาดูนะครับวิถี การเก็บอีลอกเจอแล้วหนึ่งดอกระหว่างทางนะครับดอกนี้สวยงามมากกำลังออกนะครับถือว่ายังอ่อนอยู่เพราะปลายแหลมเปียบเลยนะครับ ปลายแหลมเปียบเลยดมดูซิโอ้หอมอยู่ด้วยล่ะ <laughs> นะครับเสร็จแล้วก็ไม่รอช้าครับดึงขึ้นมาทันที ดอกแรกนะครับแขนหนึ่งของผมเลยนะครับปกติก็มีทั้งดอกสั้นดอกยาวดอกอ้วนดอกผอมดอกจ่อยเมื่อเจอดอกหนึ่งแล้วก็ดูแถวๆนี้ดูซิจะมีอีกไหมเอ้ามีอีหลีเด้นะครับเจอไปอีกหนึ่งดอกนะครับแม่สองดอกภายในพริบตา นะครับนี่เลย3ดอกแล้วนะกำไว้นั่นนะแล้วก็มาอีกจุดหนึ่งครับเดินวันนี้โอ้โหไปแต่เช้าเลยแต่ว่าอากาศร้อนจะได้มากได้น้อยมาติดตามรับชมกันนะครับดอกนี้ก็ สวยงามทีเดียวนะครับสวยงามทีเดียวให้เพื่อนสนิทเป็นคนเก็บครับเป็นคนเก็บ นะนี่ดอกนี้สวยนะครับยาวด้วย นะครับมันก็จะอยู่ตามป่าแบบนี้แหละนะครับดอก อีลอกนะครับภาษาไทยไม่รู้เขาเรียกอะไรดอกก้านมั้งตอนนี้ได้แล้วประมาณ 7-8 ก้าน ก็พอแกงอยู่ดีนะครับแต่ก็ทยอยเก็บไปจะได้กลับกันมา ขากลับก็วนกลับอีกเส้นหนึ่งนะครับนี่เลยเจออีกหนึ่งดอก หายากเหมือนกันนะครับ คนที่ซื้อ เข้าไปขายเนี่ยก็ซื้อไปเถอะนะครับอย่าไปต่อเขาเลยอันนี้มาถ่ายบรรยากาศให้คุณผู้ฟังได้ดูได้ชมกันนะครับ บรรยากาศการเก็บอีลอกและแล้วก็ไม่รอช้าครับมาเอาผักหวาน ที่พอจะมีบ้างเล็กน้อยเอาไปแกงใส่กับอีลอกนะครับสักกำมือหนึ่งก็พอ นะครับไม่เอาเยอะ มาแล้วต้นนี้แหละที่เคยตกคราวก่อน <laughs> นะครับไม่มีลูกเลยนะครับลูกไม่มีเลยช่อเหี่ยวหล่นหมดแล้ว นะครับน่าจะเป็นต้นตัวเมียมั้งไม่แน่ใจมีต้นตัวเมียตัวผู้หรือเปล่าผักหวานเนี่ย นะครับก็จะมีดอกอ่อนๆแบบนี้แหละปะปลายนะครับมาเจอดอกไม้ริมทาง พอจะได้แวะเด็ดดมนะครับนี่เลยอย่างนี้สวยงามทีเดียว ท่ามกลางป่าเขา นะครับก็เดินมานะครับจับอีกลอกเดินมาเนี่ยได้แล้วพอแกงนั่นละ นะครับเพื่อนสนิทก็บอกว่าพอละเดี๋ยวไปเอาผักหวานมาใส่อีกนิดหน่อยอันนี้ก็เป็นช่อผักหวานนี่น่าจะเป็นลูกอยู่นะครับแต่ลูกเล็กยังไม่ใหญ่เหี่ย ยังโดยน้อยอยู่ก็รออีกสักพักใหญ่ๆสักอาทิตย์2อาทิตย์3อาทิตย์ <laughs> โอ้นะครับ ต้นนี้ก็น่าจะเป็นลูกนะครับเพราะเริ่มเป็นช่อเริ่มบวมๆแบบนี้แล้วนะเป็นลูกแน่นอน สังเกตดูต้นใบใหญ่ๆนะครับมันเจอหมากอะไรก็ไม่รู้ครับลูกอะไรก็ไม่รู้นี่ เป็นของป่าไม่แน่ใจกินได้ไหมนะครับ ถ้าใครรู้คอมเมนต์มาหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ มันเป็นเครือเขาเถาวัลย์แบบนี้แหละนะครับ แล้วก็มีลูกสุกสีดำ ลูกดิบสีแดงๆ แรกๆ น่าจะเป็นสีเขียวอ่ะ อันนี้มันใกล้จะสุกกันหมดแล้วนะครับ มาเจอนี่อีก มะตูม มะตูมกา ไม่รู้ภาษาไทยเขาเอิ้นว่าจังใด เนี่ย บ้านผมเมื่อก่อนเคยกินอยู่นะครับ ครับ แล้วก็ส่งท้ายคลิปตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แดดร้อนเหนื่อยมาก ไม่มีได้ถ่ายละ ขอบคุณที่ตามรับชม รอชมคลิปต่อไปครับ